จุดเริ่มต้นของร้านอาลีญา จะต้องบายชมขวัญด้วย เพราะว่า จริงๆเราเรามีร้านกาแฟชื่อร้านชมขวัญ แล้วเราคิดว่าถ้าเราจะเปิดร้านอาหารเนี่ย เรามีฐานลูกค้า ร้านชมขวัญอยู่แล้ว เราก็เลยคิดว่าเราตั้งใจทำอาหารที่ดี คำว่าอาลีญาเนี่ยมันมาจาก มันมาจากภาษาอาหรับ แปลว่าของขวัญจากพระเจ้า เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เออถ้าเราอยากจะเปิดร้านอาหาร เราต้องทำร้านอาหารที่มีคุณภาพดี นั่งสบายสะอาด แล้วที่สำคัญสำหรับยุคนี้ ร้านมันต้องสวยด้วย ซึ่งเป็นคนที่ชอบทานข้าวหมกไก่แล้วคิดว่าที่ไหนมีเราก็ดั้งด้นไปแล้วมันไม่ถูกใจอ่ะมันไม่ใช่บิยานี่ที่แท้จริงอ่ะเราก็คิดว่า เราจะต้องเปิดร้านข้าวหมกไก่น่าจะเข้าแล้วก็ คำแปลของคำว่าอาลีญาเนี่ยเหมือนกับ ของขวัญจากจากสวรรค์จากพระเจ้าให้มาเนี่ยเพราะนั้นเราต้องทำให้มันอร่อย signature ของทางร้านเนี่ยสำหรับเมนูที่อยากแนะนำมากที่สุดก็คือข้าวหมก ข้าวหมกในที่นี้หมายถึงตัวข้าวหมกเลย ซึ่งข้าวหมกนี้ก็จะเสิร์ฟกับไก่ หรือว่าข้าวหมกลิ้นลิ้นคือลิ้นวัวเนี่ยเราจะมาสไลด์บางๆแล้วก็ทอดกับน้ำมันกี ที่ที่ ที่ใส่เครื่องเทศเนี่ย นุ่มมากแล้วก็หรือเป็นข้าวหมกปลาอินทรีที่เป็นปลาอินทรีสดๆเลยเราซื้อมาเป็นตัวเลยแล้วเราก็มา มาตัดเป็นชิ้นคล้ายๆสเต็กนะคะ แล้วก็เป็นข้าวหมกทะเล ข้าวหมกปูนิ่ม และที่จุดเด็ดก็คือข้าวหมกทานกับแกงแพะเป็นแกงกะลูมาแพะ มุสลิมในยุคก่อนในช่วงห้าปีที่แล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีร้านดีๆร้านที่อร่อยก็จะเป็นร้านที่นั่งแล้วร้อนถ้วยจานก็ไม่ค่อยสะอาดหรือถ้าเป็นร้านที่ดีๆ ก็ไม่อร่อย เราจะหาที่ที่เนี่ยยากมากเลยเราก็ เรา เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ทำไมเราไม่เปิดร้านอาหารที่ครบถ้วนอย่างที่เราอยากได้ไม่ว่าจะเรื่องรสชาติความสวยงามความสะอาดจานภาชนะช้อนทุกอย่าง บรรยากาศร้านเราก็เลยคิดว่าถ้าเราอยากได้อย่างนั้นเราคงต้องทำเอง ทางสามีและทางลูกก็สนับสนุนนะคะ เพราะว่ามองเห็นว่าถ้าอยากทำและณวันนี้อยากมีร้านในฝันสักร้านหนึ่ง เราก็เลยคิดว่าถ้าเราขายอาหารฮาลาล ร้านเราก็ควรจะเป็นแนวอาหรับ จะเป็นอินเดียดีไหม หรือเป็นอะไร เราก็มามาจบลงที่โมร็อกโก เป็นโมร็อกโกโมเดิร์นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะมองว่าเป็นร้านมุสลิมก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าพี่มีเมนูสองเล่ม ซึ่งอาหารที่พี่บอกว่าเป็น signature คือข้าวหมกไก่สตูลิ้นวัวเนี่ย คนมุสลิมเขาทำทานเองนะ ส่วนใหญ่เขาก็อาจจะเบื่อ พี่ก็มีเมนูอีกเล่มหนึ่งเป็นเมนูอาหารตะวันตะวันตก ซึ่งเป็นอาหารฝรั่ง เป็นสเต็ก เป็นเบอร์เกอร์ เป็นซุป เป็นผักโขมอบชีส เป็นสปาเกตตี้ไว้บริการ เพื่อที่ว่าคนมุสลิมที่เบื่ออาหารประเภทเครื่องเทศก็ได้ทานเมนูเล่มเล่มนี้ใช่ไหมคะ เราทราบว่าคนพุทธที่รุ่น ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยเขาก็หาอาหารพวกนี้ทาน ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็หายากมาก สมัยก่อนจะมีแถวเจริญกรุงแถวเฉลิมเขตอะไรเนี่ยนะ ปรากฏว่าเราก็ได้รับการตอบรับจากผู้ใหญ่ ซึ่งรุ่นรุ่นเดียวกับเราขึ้นไปเนี่ยนะ โดยเฉพาะเมื่ออายุ เจ็ดแปดสิบ เนี่ยจะชอบมาก พอเจอร้านเรานี่แบบเป็นขาประจำเลยว่าหาไม่ได้แล้ว อาหารแบบนี้หาไม่ได้แล้ว อาหารดั้งเดิมอะค่ะ เราก็เลยเหมือนได้ลูกค้าสองกลุ่มเลย ตอนที่เราเปิดครั้งแรกเนี่ย เราเปิดห้องเล็กๆ ถัดไป สองสาม ห้องจากห้องปัจจุบันนะคะ แค่ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร ผลตอบรับดีมาก ร้านเต็ม แล้วเนื่องจากที่เนี่ยมันเป็นทางด่วนปุ๊บเนี่ย คนมาแล้วรีบ รีบเวลาร้านเต็ม ตอนนั้นมีแค่ หก โต๊ะ ร้านเต็มเขาไม่รอ ทางโครงการก็เลยเหมือนกับ เอ่อ ยื่นข้อเสนอมาให้ค่อนข้างดีว่ามีร้านใหญ่ให้ย้ายมาเอาไหม ราคาไม่แพงอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่า เราก็ปรึกษาทาง ทางแฟนอะนะคะว่าเอายังไงดีเราลงทุนไปตั้งหลายตังค์ตรงนั้น แล้วเราจะย้ายเหรอ เพิ่งเปิดมา ห้าหก เดือน ก็เลยมาลองดูว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราอยาก เราก็อยากจะขยายนะคะ ถึงมันจะเร็วเกินไป เราก็คิดว่าเราคงต้องย้ายมา หลังจากเปิดเราก็ถือว่าลูกค้ารอที่จะทานร้านนี้ มันเป็นอะไรซึ่งไม่ควรจะมาอยู่ในทางด่วน ร้านเนี้ยค่ะ เราก็เลยได้ ได้ย้ายมาแล้วร้านก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆ คือทุกวันจะมีคำถามว่า ทำไมมาอยู่ตรงนี้ มันเป็นพื้นที่ค่อนข้างปิด ทำไมมาอยู่ในทางด่วน มั่นใจมากเลย กล้ามากเลย มีแต่คำถามแบบนี้ทั้งนั้นเลย ก็เลยคิดว่า น่าจะไม่เกินต้นปีอะค่ะ คิดว่าน่าจะเราน่าจะไปเปิดสาขาข้างนอก นะคะ คิดว่าน่าเราจะหาทำเลข้างนอกค่ะ เพื่อให้ลูกค้าที่หนึ่งไม่มีรถ มาแท็กซี่ก็สามารถที่มาทานร้านนี้ได้ เพราะลูกค้าโทรมาเยอะมากที่บอกว่า ไม่รู้จะมายังไง ไม่มีรถ มาไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าได้ไหม เราก็บอกว่ารถไฟฟ้าก็ไม่มี ลูกค้ามาจริงๆนะคะ นั่งรถไฟฟ้ามาลงหมอชิด นั่งแท็กซี่เข้ามา ก็มาทานเสร็จ ลูกค้าก็เรียกไปถามบอกว่า ที่โทรมาละค่ะ ไม่มีรถ แล้วจะกลับยังไงนี่ <laughs> เราก็โหแบบ รู้สึกปลื้มมากที่ลูกค้าแบบ โหแบบน่ารักอะ ลูกถามว่าแล้วทำไมถึงทราบว่าเพื่อนไปบอกว่าต้องมาร้านนี้ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยขับรถไปส่งเขา <laughs> ลงทางด่วนไป ถามว่ามีหลักในการบริหารไหม เราจะที่ที่เข้มงวดที่สุดคือเรื่องของอาหาร ที่เข้มงวดมากกว่ากติกาอะไรทั้งหมดของร้านเนี่ยของหลักของตัวเองเลยนะคะ คือมีความมั่นใจว่าถ้าเราทำของสำหรับทานเนี่ยกฎพื้นฐานข้อที่หนึ่งมันต้องอร่อย แล้วต้อง ต้องสม่ำเสมอค่ะรสชาติต้องแบบนี้ต้องเป๊ะ สิ่งที่ไม่เคยมองข้ามเลยคือเรื่องของอาหารการปรุง ตัวเองจะเป็นคนทำสูตรทุกอย่าง จะสอนเด็กสอนแม่ครัวสอนทุกคน ทุกอย่างต้องเป๊ะ ต้องชั่งต้องตวงต้องวัด เราเชื่อว่าลูกค้ามาสิบครั้งก็ต้องได้ทานรสชาตินี้ เพราะเราบ่อยๆที่เราไปทานอาหารแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ไม่อร่อยเราเราเราไม่อยากได้ยินประโยคนี้เลย เราอาจจะเป็นคนชอบ ให้ให้คนทานแล้วมีความสุข แล้วชมเราเราก็มีความสุขใช่ไหมคะ เรื่องของพนักงานทุกคนตั้งแต่เรา เรามีร้านเบเกอรี่ เรามีโรงงาน จนมาถึงร้านนี้เราก็มีพนักงานหลายส่วนน่ะนะคะ เราจะให้ใจเขาก่อน เสมอเราเราคิดว่าถ้าเรา ถ้าเรากฎกติกาตั้งไว้เข้มงวด เด็กก็จะทำถูกไหมคะแต่ถ้าเราให้ใจเขาเนี่ยเขาจะรักร้านรัก ร้านเรารักเราเขาจะทำให้เราเองเขาจะไม่ทำให้เราเสียใจถึงเวลาเราจะมีเงินไม่มีเงินเราต้องหาเงินเดือนมาจ่ายเขาให้ตรงวัน เราต้องหาให้ได้ไม่รู้ยังไงก็เราจะติดค่าเช่าร้านหรืออะไรแต่เงินเดือนพนักงานเราต้องให้แล้วเราขอเขาอย่างเดียวว่า อย่างเด็กที่ร้านเนี่ยจะเรียกพอถึงวัยเนี้ยเขาจะเรียกเราว่าแม่เราก็จะถ้าเขาเรียกเราว่าแม่เราก็จะถือคติว่า เขาคิดว่าเราเป็นแม่เราต้องคิดว่าเขาเป็นลูกเราต้องปฏิบัติกับเขาเหมือนที่เขาเป็นลูกไม่ใช่พนักงาน